ชดเชยรายวันยังมีจ่ายสินไหมเพิ่มเติมกรณีเป็นคนไข้นอก 18 โรคนี้นะคะ 1. การสลายนิ่ว ESWL Extracorporeal Shock Wave Lithotripsy 2. การตรวจเส้นเลือดหัวใจโดยการฉีดสี Coronary Angiogram Cardiac Catheterization 3. การผ่าตัดต้อกระจก Extra Capsular Cataract Extraction with Intraocular Lens 4. การผ่าตัดโดยการส่องกล้อง Laparoscopic ทุกชนิด 5. การตรวจโดยการส่องกล้อง Endoscope ทุกชนิด 6. การผ่าตัดโดยการเจาะไซนัส Sinus Operations 7. การตัดก้อนเนื้อที่เต้านม Excision Breast Mass 8. การตัดชิ้นเนื้อจากกระดูก Bone Biopsy 9. การตัด Amputation นิ้วมือหรือนิ้วเท้า 10. การเจาะตับ Liver Puncture Liver Aspiration 11. การเจาะไขกระดูก Bone Marrow Aspiration 12. การเจาะช่องเยื่อหุ้มไขสันหลัง Lumbar Puncture 14. การเจาะช่องเยื่อหุ้มปอด Thoracentesis Pleurocentesis Thoracic Aspiration Thoracic Paracentesis 14. การเจาะช่องเยื่อบุช่องท้อง Abdominal Paracentesis Abdominal Tapping 15. การขุดมดลูก Curettage Dilatation and Curettage Fractional Curettage 16. การตัดชิ้นเนื้อจากปากมดลูก Colposcope Loop Diatherapy 17. การรักษา Bartholin Cyst Marsupialization or Bartholin Cyst 18. การรักษาโรคด้วยรังสีแกมมา Gamma Knife 18 โรคนี้ค่ะ ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล บริษัทก็จะจ่ายชดเชยรายวันให้ตามที่คุณลูกค้าซื้อไว้เลยค่ะ 13 โรคร้ายแรงเฉียบพลันที่ได้รับความคุ้มครองนะคะ 1. กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือด 2. โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน 3. การผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ 4. การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือปลูกถ่ายไขกระดูก 5. โรคไวรัสตับอักเสบขั้นรุนแรง 6. โรคเยื่อหุ้มสมองและไขสันหลังอักเสบจากเชื้อแบคทีเรีย 7. แผลไหม้ฉกรรจ์ 8. ภาวะโคม่า 9. สมองอักเสบจากเชื้อไวรัส 10. การผ่าตัดลิ้นหัวใจโดยวิธีการเปิดหัวใจ 11. การบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรง 12. การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่เอออร์ตา 13. โรคคาวาซากิที่ทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนของหัวใจ นิยาม 13 โรคร้ายแรงเฉียบพลันนี้จะจ่ายเพิ่มให้อีก 25,000 นะคะ ถ้าซื้อชดเชยรายวันที่ 1,000 บาทต่อวันค่ะ การวางยาสลบ Anesthesia หรือฉีดยาชาเข้าไขสันหลัง Spinal Anesthesia โดยบริษัทจะจ่ายผลประโยชน์นี้เพียง 1 ครั้ง ก็คือ 5,000 บาทต่อการซื้อชดเชยรายวัน 1,000 ต่อการพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่งนะคะ การป่วยด้วยโรคร้ายแรงเฉียบพลันหรือการดมยาสลบอะค่ะ บริษัทจะจ่ายให้แค่ 1 โรคเท่านั้น แล้วก็ต่อ 1 ครั้งที่เข้าไปแอดมิดเท่านั้นนะคะ ในกรณีที่เข้ารักษาพยาบาลต่อเนื่องจากภาวะแทรกซ้อน หรือสืบเนื่องจากโรคเดียวกัน จะไม่จ่ายแล้วนะคะ เช่นเข้ามาด้วยโรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน มีการดมยาสลบแล้วก็จ่ายสินไปแล้ว 30,000 แล้วนะคะ แล้วลูกค้าก็นอนไปเรื่อยๆ แล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วก็กลับมาใหม่ แล้วก็มาดมยาสลบอีก ตรงนี้ค่ะ ก็จะเหลือแค่ชดเชยรายวันคืนละ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ 1. การเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นในระยะเวลา 30 วัน นับตั้งแต่วันที่เริ่มคุ้มครองสัญญาเพิ่มเติม ก็คือต้องรอครบ 30 วันถึงจะใช้ชดเชยรายวันแล้วก็ประกันสุขภาพได้นะคะ 2. การป่วยที่เกิดขึ้นระยะเวลา 120 วันก็มี 1. โรคไส้เลื่อนทุกชนิด 2. ต้อเนื้อต้อกระจก 3. การตัดทอนซิลหรืออะดีนอยด์ 4. เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ อันนี้ต้องรอ 120 วันนะคะ